สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา วาย เอส ซี Online ทุกคนคะ ถ้าเรามีปากกาที่เขียนลื่น เขียนทน สีหมึกเข้ม ถูกใจใครๆก็อยากใช้ใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เราก็เลยมาแนะนำปากกาที่มีลักษณะตามแบบที่ทุกคนต้องการให้รู้จัก นี่เลยปากกาเฟเบอร์รุ่น Grip x เจ็ด เป็นปากกาแบบกด ขนาดของหัวปากกาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร สำหรับตัวด้ามกริปยางสามเหลี่ยมจับกระชับมือ ทำให้ลดอาการเมื่อยล้าจากการเขียนได้ ปลอกปากกาเป็นแบบหนีบพกพาสะดวกป้องกันการหล่นหาย ออกแบบดีไซน์เป็นลอนคลื่นบริเวณ grip zone จับได้กระชับมือขนาดเขียน น้ำหมึก semi-gel หมึกสีสด เขียนลื่นและแห้งเร็ว แถมยังกันน้ำได้อีก ว้าว สุดยอดไปเลยค่ะ เหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังมองหาปากกาที่เขียนลื่น โดยไม่สะดุดแม้แต่นิดเดียว และทางร้านของเราก็มีจำหน่ายทั้งหมด สาม สี มีสีน้ำเงินที่เป็นสีฮอตฮิตของเรา รวมถึงสีดำและสีแดงที่ความฮอตก็ตามมาติดๆเช่นเดียวกันค่ะ ยังไงก็ลองเลือกชมเลือกช็อปกันนะคะ ค่ะ และก่อนจากกันในคลิปนี้ฝากให้ทุกคนให้กำลังใจพวกเราติดตามพวกเราตามช่องทางต่างๆ สินค้าดีๆ มีที่นี่ที่เรายงเจริญ ขอบคุณค่ะ